นักบาสอนาคตไกล
เฮ้ยเขาเป็นความสวยงาม
เรียบร้อยครับ
เยี่ยม
โอ้ยเก่งมากลูก ตึกร้างเหรอ
ตึกร้างในเมืองทองธานีครับท่านคณะกรรมการครับพาน้องขึ้นไปชั้นบนครับ
มันมีสนามเหรอฮะ
มันไม่มี
สนาม เรานำไปด้วยครับ
กับโจทย์ความแม่นยำชั้นสูง
อุ้ย
ไปนะครับ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปวริศาบุญช่วงค่ะ ชื่อเล่นชื่อริศาค่ะ อายุ 9 ขวบค่ะ
โอ้โห ชุดนี่ชัดเลย โอ้โห เป็นนักกีฬา
เออ ครับ
นักกีฬาอะไรคะ
บาสเกตบอลค่ะ
นะชุดมันก็บอกอยู่ชุดมันก็บอกอยู่
ชุดบอกฮะชุดบอกอยู่ฮะ
ไปเริ่มเล่นบาสเกตบอลได้ยังไงคะลูก
ตอนนั้นหนูไปปั่นจักรยานกับครอบครัวที่หมู่บ้านค่ะ แล้วก็เห็นพี่เขาเล่นบาสอยู่ พี่หนูก็เลยอยากเล่น แล้วหนูก็เลยเล่นตามพี่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้เล่นจริงจังแค่ไหนลูกมีไปแข่งไปอะไรบ้างยัง
ครับ
มีค่ะ
รางวัลไหนภูมิใจที่สุดคะ
รางวัลที่ภูมิใจที่สุดก็คือ เป็นของ Magic Out Championship ครั้งที่ 2 ค่ะ
อืม
หนูจะ
ได้ราง
ได้แชมป์กับ MVP ค่ะ
โอ้ยได้แชมป์ด้วย MVP ด้วย
ในทีมของหนูคือมันเป็นทีมผู้หญิงด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะลูก
มีผู้ชายด้วยค่ะ
ในทีมเดียวกันน่ะเหรอ
ผสมแล้วเหรอ
ค่ะ
โอ้
ละฮะ
โห
และไอ้ห้าเดี๋ยวนะบาสเกตบอลนี่คือเวลาเล่นนี่คือเล่น5 คนป่ะ
ถ้าจริงๆก็เล่น 5 คนค่ะ แต่ที่หนูได้แชมป์มา หนูได้จาก 3-3 ค่ะ
3-3แล้วคู่แข่งเราเป็นผู้หญิงผู้ชายลูก
ผู้ชายค่ะ หรือบางทีมก็อาจจะมีผู้หญิงบ้าง แต่ว่า
อ๋อนี่ไม่จำกัดเลยเหรอ
ผู้ชายจะเยอะกว่าค่ะ
อ๋ออย่างทีมหนูเนี่ย3
อ๋อ
คนมีผู้หญิงคือหนูและอีก2 คนเป็น
ผู้ชาย
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเหรอเดี๋ยวนี้มันสามารถผสมได้เลยเหรอ
เออขอดูท่าทางในการแบบ สมมุติว่าเลี้ยงบอลให้ดูหน่อยได้ไหมหรือว่าชูตให้ดูหน่อยได้ไหม
คอต้องไป
จะบินเนี่ยโอ้ยจะบินแล้วจะบินแล้วมี
ชอบชอบ
ไหนทำท่าชูให้ดูหน่อยสิลูก
ชุด
อ๋อต้องอย่างนี้
มีมือสะบัดด้วย
นะอ้าวมางั้นวันนี้
จ้ะ
ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
รองเท้าบาสค่ะ
รองเท้าบาสตอนนี้ที่ใช้อยู่เป็นไงคะ
หนูไม่แน่ใจเพราะหนูใส่ของเพื่อนค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เอ้า
แล้วของตัวเองล่ะ
ของตัวเองก็มีแต่ว่าหนูใส่แล้วมันเจ็บ ก็เลย แม่เพื่อนก็เลยลองเอามาให้ใส่ค่ะ
โอ้น่ารักจังเลย
โอ้น่ารักจังเลย
งั้นวันนี้ต้องโชว์ฝีมือบาสเต็มที่นะ
ค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
มาเลย
ครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักจังเลยน่าเอ็นดู
สวยมากลูกอ่ะ
สวัสดีลูกริศาสวัสดีครับท่านผู้การครับดูออกเลยนะว่าเป็นเด็กเขินง่ายนะดูแบบ ดูไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะใช่ไหมลูกใช่ไหมวันนี้หนูจะได้พบกับการท้าทายครั้งสำคัญลูก จะให้หนูดวลกับผู้ใหญ่ สองคน ลุงป๋องกับลุงหอย ซึ่งหนูจำเป็นจะต้องมีทีมของหนูเอง ถ้าหนูเลือกได้หนูอยากให้ใครมาอยู่ทีมหนูให้เลือกได้คนหนึ่ง
เอาครูเงาะก็ได้ค่ะ
เอาครูเงาะ
เดี๋ยว ลูก
ครูครับเดี๋ยวครูอยู่ทีมน้อง
ได้ค่ะอ๋อ
แล้วก็พี่ป๋องพี่หอยทีมเดียวกัน
อ๋อเหรอคะ
มาแล้วผมลุมใจหลุมลุมเด็กลุมผู้หญิงเหรอ
พี่ต้องลุมผู้หญิงกับลุมเด็กครับ
มา
โอ้ตายแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวเรานำอุปกรณ์ขึ้นมา
มา
ครับ
ค่ะ
ทีมงานครับขอภารกิจครับ
วันนี้ได้ดวลเลย
มา
ไปกันใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้มีพัดลมแล้ว
มีใบพัดด้วยอ่ะ
ทางน้ำการครับอุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับเรามีแป้นบาสนะครับแล้วก็มีพื้นที่สีแดงนะครับ
จ้ะ
อืม
กำหนดไว้หลากหลายจุดแล้วก็มีสิ่งนี้ครับเป็นอุปสรรคครับนี่คือจุดในการชูตนะครับ
อืม
ใกล้แป้นกลางแป้นแล้วก็ไกลออกไปครับเดี๋ยวเราสาธิตก่อนริศาลูกหนูประจำที่ตรงนั้นลูก
จ้ะ
หนูส่งบาสมานะลูก ถ้าพร้อมส่งมาเลยลูก เชิญครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ต้องส่งกลับไปให้ริศา ริศาชูต
ครับ
อย่างเงี้ย
ว้าว
โอ้โห
แล้วก็ไปที่จุดต่อไปจุดที่2จุดที่3 ทำแบบนี้ครับ
ครับ
แล้วก็จับเวลาระหว่างคู่พี่ป๋องกับพี่หอยอยากให้เป็นทีมเริ่มต้นดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่แล้วผมจึงจะท้าทายครูเงาะกับน้องริศา
อ๋อไม่มีปัญหาครับ
ผมไปสารตั้งต้นว่างั้น
ผมพูดง่ายๆเอาแบบภาษาที่เขาพูดกันคือเล่นให้เด็กได้ดู
นี่คุณรู้จริงนะคุณรู้จริงนะ
เชิญครับ
เป็นไปได้แล้วเนี่ย
ริศาลูกเราหลบตรงนี้ก่อนลูกพี่เป็นคนทำแต้มหรือคนส่ง
ผมชอบ assist
ออกให้พี่ทางนี้เลยครับแอสซิส
โอเคครับ
พี่หอยถือลูกบาสเลยครับ ทีมงานครับพี่ซุปขอเวลาเดินหน้าครับ
ครับ
ลูกบาสเข้าห่วง3ลูก3ตำแหน่งจึงจะหยุดเวลานะครับ
ครับ
เตรียมตัวจับเวลานะครับ
นี่ทางนี้นะ
แล้วคุณไปนี่ก่อนนะไปนี่ก่อนนะอันนู้นก่อนนะโอเค
พร้อม ใกล้แป้นก่อนนะครับ
ครับ
เตรียมตัว
อุ้ย
ว่าแล้ว
เอาตรงนะ
ครับ
พวกเราไม่สามารถไว้ใจอะไรพวกคุณได้เลยใช่ไหม
พี่ต้องรอดผ่านไอ้กังหันที่มันหมุนนี่ครับ
อยู่เฉยๆก็ได้
จะได้รุ้นตื่นเต้นขึ้น
อยู่เฉยๆก็ยากแล้ว ได้
เตรียมตัวนะครับ จับเวลาครับ
โอ๊ย
โอ้ยหอย
ไม่ได้ครับลูกใหม่ลูกใหม่ครับลูกใหม่
ดีๆเรียงดีๆ โอ้ยหอย
ต่อครับ ได้ครับถึงลูกครับ
ไม่จะ
ให้เขาถึงก่อน้สิ
โอ ย มาอันแรกสิครับ
พี่หอยในพื้นที่ครับ ยังไม่ได้ครับกลับมาใหม่ครับ
โอ้ย ฝากความหวังแล้วไม่ได้เลย
ได้แล้วครับ
เยี่ยมไปอันแรกอันแรกอันแรก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้ครับกลับมาใหม่ครับ
โอ้ยอ่ะ
เอาใหม่ได้ไหมอ่ะอายเขาอ่ะ
ลองให้เขาสลับกันได้ไหม
เอางี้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 
เอาไอ้ ถือว่าเป็นซ้อมหน่อยได้ไหม
โอเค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 
ผมอายเขาอ่ะ
เอาเป็นว่า
ลองเปลี่ยนดูเขานั่ง
เปลี่ยนตำแหน่งมา
เปลี่ยน
ลองเปลี่ยนตำแหน่งดู
โอ้ย
เปลี่ยนตำแหน่งดู
ผมขอทำลายเนื้อเทปช่วงเมื่อกี้ออกได้ไหมฮะ
ผมนะเดาใจทีมงานผมนะผมว่าเขาลงซ้ำหลายรอบเลย
โอ้โหแนวมันมีออนไลน์ด้วยไงช่วงนี้
เตรียมตัวนะครับ
วอร์มก่อนเนี่ยต้องวอร์มอย่างนี้ก่อนวอร์มก่อนให้
ครับ อ
พร้อม
มันลูก
อม
ระวังเริ่มครับ
เฮ้ยคุณเจ๋งแล้วถือว่าวอร์ม
ได้ครับ
โอ้โห ลิงลมชัดๆโอ้ยเร็ววิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
ยังไม่ได้ครับกลับมาใหม่ครับ
ถือวอร์มถือว่าวอร์ม
ยังไม่ได้ครับ ยังอะไรอนุโลมอนุโลม เอาครับ ได้ครับมาครับ ยังไม่ได้ครับกลับมาครับ
อะไรวะเฮ้ย
คุณชูมะ
ครับ
ผมขออนุญาตเปลี่ยนกลับได้ไหม
อีกสักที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 อีกหน่อยหน่อยหน่อยให้ได้สักลูกให้ได้สักลูก
อีกนาทีที่เอาไปต่อไปต่อพี่
ให้ได้สักลูกครับ เชิญครับขอสักลูกเถอะครับ
ผมเปลี่ยนกลับเอาเนื้อเทปเชื่อผม ผมยังมีโอกาสเชื่อ
เอาเป็นว่าอย่างนี้อย่างนี้ เอางี้พี่ฟังผมพี่ฟังผมพี่สองคนฟังผมเดี๋ยวพี่หนุ่มเพื่อนพี่หอบเพื่อนพี่หอบพี่อย่าหันหลัง
เฮ้ยโยโย่เป็นเด็กฮิปฮอปฮะ
พี่อย่าหันหลัง พี่
นี่อะไรอ่ะ
เห็นดาวเป็นประกายประกายแวบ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 ใช่ไหม ผมว่าคนดูเข้าใจละ3ลูกเนี่ยเล่นแบบเนี้ยพี่จะท้าเด็กกี่วิ
120
123ลูก
3 นาทีผมว่าเกินไปเอาสัก90อ่ะ
120 90แต่พี่อย่าลืมนะคนที่มาช่วยน้องคือครูเงาะ
ครับ อันอย่างนั้น320
ลูก
320ดีกว่า
เกินไปแล้ว
320เลยอันนี้ไม่ถือว่า
เดี๋ยวไปดู
ไม่รู้จักกันแล้วนะผมไม่ให้ต่อแล้วนะ320
โอเค ผมท้าน้องกับครูเงาะชูด3ลูกนะ ให้เวลา30วินาที
บ้า
ยาก320
30วิพอพี่
ลอง 320ดูไหมคะ
30วิผมเชื่อมั่นในพลังของน้องริศากับครูเงาะ
เมื่อกี้คุณก็เชื่อมั่นในพวกผมแล้วเป็นไง
ไม่พี่สองคนคือรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความสุขของ
อ่ะ
ครับ
คือถ้าทำสำเร็จอาจจะไม่เกิดรอยยิ้ม
ผู้ชม ไม่มีรอยยิ้มถ้าไม่มีพวกพี่คนอื่นจะมีความสุขได้อย่างไร
ใช่มันต้องมีคน
เวลาเดี๋ยวนี้เวลาคนท้อในชีวิตนะ
ครับ
เวลาชีวิตเขารู้สึกว่ายากนะเขาเปิดดูคลิปรายการ
จ้า อ่ะ
ดูพี่สองคน
เป็นไง
แล้วเขาก็บอก มีคนที่ แย่กว่าเรา
ว่าเราไว้ใจอะไรเขาไม่ค่อยได้นะเวลา เราต้องเก็บไอ้ตรงเนี้ยไปฟังอีกสัก
เออ
3-4 รอบแล้ววิเคราะห์กันนะ
พี่
ว่าเขาพูดอะไรเกี่ยวกับเรา
แต่พี่ทำเต็มที่แล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว
เออ
แต่
ขอบคุณพี่หอยพี่ป๋องครับขอบคุณครับขอบคุณ
เราเป็นความสุข
เราเป็นความสุข
ครับ ทีมงานครับเตรียมอุปกรณ์ครับ
ไม่ได้เลยอ่ะเป็นไปได้ยังไง
สู้ไม่สู้
สู้
สู้
เย้
แล้วใส่เสื้อสีมาแมทกันมากเลย
นะ
เวลา30วินาทีนะครับ พร้อม ไปครับ
สวยงาม เยี่ยม
จุดแรกครับ
เยี่ยม
ร้อยครับ จุดที่2เยี่ยมลูก
สวยงาม
โอ้ยเก่งมากลูก
สวยค่ะลูก
จุดสุดท้ายลูกเวลาเหลือเยอะลูก เยี่ยมครับ ลูกนี้ไกลหน่อยนะครับ
โอ้ยเก่งมาก
ท่านผู้การครับเราจะท้าเด็กเล่นบาสเนี่ย สตูดิโอไม่พอครับต้องไปท้าข้างนอกท้าที่ไหนดีครับพี่ป๋องพี่หอยครูครับ
ครับ
สนามบาสไหมคะ
ก็สนามบาสพวกสนามตรงแถวสนามสูบอะก็มีสนามบาส
นิมิตบุตร ธรรมดาเกินไปครับซูเปอร์เทนท้าน้องริศา ที่นี่ครับ นี่คือเสื้อเรานะลูกและนี่คือรางวัลของน้องครับ
โอ
อ๋อนี่ไง
้
MVP ด้วย
เตรียมตัวก่อนลูกเตรียมตัวก่อน ชอบความสดใสของริส
ใช
จริ
า
่
ง
เดินทางไปที่ที่แห่งหนึ่งครับ
อืม ตึกร้างเหรอ
ตึกร้างในเมืองทองธานีครับท่านคณะกรรมการครับ
อ๋อพี่เคยไป
เอ้ย
พาน้องขึ้นไปชั้นบนครับ
มันมีสนามเหรอฮะ
มันไม่มี
สนามเรานำไปด้วยครับเรานำแป้นบาสไปครับนี่คือคุณแม่น้องนะครับ แล้วก็เรามีอุปกรณ์ safety ครับ
อุ้ย
คือ กันพลาดจริงๆแล้วในส่วนระเบียงเขาสูงครับไม่น่าห่วงเท่าไหร่แต่เรากันพลาดครับ จุดที่น้องยืนอยู่นะครับคือชั้น4ครับ
เออ
แล้วก็ให้น้อง ชูตบาสจากชั้น4ลงมาที่ข้างล่างครับ
โอ้โห
ให้ลงเข้าไปในแป้นบาส
แล้วทำไมไม่ชูต ในสนามไปเลย
ในชีวิตจริงเขาจะไปชูตรงนี้ที่ไหนคะ
สร้างสีสันครับคือจริงๆเหมือน hole in one นะครับใครเล่นกอล์ฟจะรู้ว่าคนบอกว่าตีกอล์ฟลง hole in one
ยาก
ฟลุกไม่จริง
อ่า
คือต้องมีพื้นฐานก่อนท่านผู้การครับมันมีเรื่องความสูง มีเรื่องระยะมีเรื่องลมที่จะทำให้หักเหนะครับ
อ่า
ตรงนี้ไม่ง่ายเลยครับโจทย์ที่เราท้าทายริศาก็คือว่าให้ริศาชูตบาสให้ลงในห่วงให้โอกาส3ครั้ง3ครั้งนะลูกลงห่วงนะพวกเราครับกำลังใจกับน้องริศาด้วยครับ ทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจครับ จุดชั้น4นะครับ ริศากำลังจะชูตบาสเข้าแป้นครับ โอกาสครั้งที่1อุ้ย โดนขอบห่วงครับแม่ดู react ชอบ react ริสามาก เนี่ยครับ
โอ้โหมุม
เหมือนจะลงครับแต่มันเอียง
เอ้
เดียวนิด
ครับ
ย
เดียว
มันเอียงใช่ไหมลูกมันเอียงซ้ายลูกหนูจะทำยังไงลูกครั้งแรกเอียงซ้าย
อืม
ปรับมาขวานิดนึงค่ะ
ปรับขวานิดหนึ่งเนี่ยเขาได้เรียนรู้แล้ว
ครับ
โอกาสครั้งที่2ครับน้องจะปรับมาขวานิดนึงครับ โอกาสครั้งที่2ครับ ไปแล้วครับ
เอ้ยเอาลงเลยเหรอ โอ้แค่สองครั้งลงเลยอ่ะ
ครั้งเองอ่ะ
โอ้ยเก่งมากลูก
ยอด โอ้โห
โอ้โห เป็นไปได้ครับ ดูดิครับ
โอ้ยชนขอบแล้วลงเลยอ่ะ
โดนขอบห่วงนิดนึงครับโดนขอบห่วงนิดนึงครับ
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้โหเหลี่ยมที่โดนนะครับเป็นเหลี่ยมที่เช็ดแล้วลงเลยครับท่านผู้การครับลงครั้งที่2ครับ
เย้
พวกเราเชื่อเรื่องการก้าวข้ามขีดจำกัดไหมครับ เมื่อน้องเข้าใจหลักแล้วว่าทำอย่างไรเนี่ยเราไปต่อครับไปที่โจทย์ที่ยากขึ้น
นี่ โอ้
จากชั้น4พาน้องไปที่ชั้นสูงขึ้นครับ
โอ้
ขึ้นมาชั้น5ครับ2ชั้น3ชั้น4ชั้น5
เอ๊ะ
ยังอีกเหรอ
ชั้น 6และ
อุ้ย
ชั้น7ครับ
โอ้
เริ่มการครับ ยากกว่าเดิมเยอะ
มาก
ยากกว่าเดิมเยอะครับ
เกือบเท่า
องศาต้องปรับกันใหม่เลยค้รับต้องปรับกันใหม่เลยครับ
โอ
แป้นบาสอยู่ที่เดิมครับ จุดในการชูตสูงขึ้นมากครับ แรงต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่ครับโอกาสเหมือนเดิมครับ3ครั้งครับ ยากมากครับโอกาส้ครั้งที่1ครับชูตเพื่อ
โอ
โหสูงมาก
ทำความเข้าใจกับระยะครับ
โอ้นี่ยากจริงอ่ะ
โอ้ย
โอ้แต่ก็ยังโดน
โอ้ยโดนขอบ
ใกล้
นะ
ห่วงครับโดนขอบห่วงครับ
เลยอ่ะ
โดนโดนโดน
โดนขอบห่วงครับ ผมชอบพลังใจสู้ของน้องครับ
เนอะเออ
นี่คือชุดครั้งแรกครับเหมือนเดิมลูกมันมาซ้าย
โอ้นิดเดียวนิดเดียว
โอ้ย ถ้าเขาเหลี่ยมในลงเลยนะเนี่ย เหลือโอกาสอีก2ครั้งครับริศาลูกมันคล้ายๆเดิมพอมันมาซ้ายแล้วหนู ชุดครั้งต่อไปหนูตั้งใจยังไงครับ
ก็ปรับขวา
ปรับขวานิดนึงแล้วแรงล่ะลูกเราจำแรงได้ไหม ว่าต้องประมาณไหน
ก็ประมาณเดิมค่ะ
ประมาณเดิมแต่ว่าปรับมาขวานิดนึงทีมงานครับโอกาสครั้งที่2ครับ ตึก7ชั้นครับ โอกาสครั้งที่2ครับ โอ้มันยากจริงนะครับ ไปแล้วครับ
เฮ้ย ลงเลยเหรอ
โอ้โห
เฮ้ย
เลยอะ
ไม่มีโดนขอบอะไรเลยอะ
โอ้ กลางเลยอ่ะ
โอ้โห น้ำหนักมือแม่นมากครับโอ้โห ควบครับ โอ้โหโชคดีไม่มีลมด้วยครับ โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดครับพวกเราครับน้องริศาครับ
โอ้โห
ยอด
แม่นมาก
กลางเวทีเลยลูก
ยกให้เลยต้องยกให้เลย
ท่านผู้การครับทั้ง3ท่านรู้จักกับน้องริศารู้สึกยังไงบ้างครับ
คือริศาเป็นเด็กที่ มีพลังมีเสน่ห์มากเลยหนูมีความสนุกมีความสุขในสิ่งที่หนูทำแล้วหนูก็มีความมุ่งมั่นด้วยนะแล้วหนูเห็นไหมเวลาที่หนูแก้ปัญหาทุกกีฬาเนี่ยมันจะทำให้เราฝึกการประเมินและแก้ไขปัญหา ซึ่งอันนี้หนูสามารถเอาไปใช้ในชีวิตของหนูได้ในทุกๆเรื่องเลยนะลูกนะหลังจากนี้ไปก็ขอให้หนูแก้ปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาในชีวิตด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็สนุกแบบนี้ตลอดไปนะลูกนะขอบคุณที่มาวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับความฝันที่พาริศามาซูเปอร์เทนก็คือเขาอยากได้รองเท้าสำหรับบาสเกตบอลครับตอนนี้ยืมเพื่อนอยู่ใช่ไหมลูกอยากได้ของตัวเองครับนี่คือความฝันของริศาครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเรา3คนให้ผ่านครับ
ผ่านครับ ริศาลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความน่ารักของหนูความรักของหนูที่มีต่อกีฬาบาสเกตบอลแล้วก็ความใจสู้ของหนูแม้แต่จะเจอโจทย์ยากๆของรายการให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบ ท่านบอกว่าหนู คือสัญลักษณ์ของความเป็นไปได้ลูกแต่ท่านทราบแล้วว่าความฝันของหนูคืออะไร ท่านในรายการเตรียมสิ่งนี้ให้กับลูกครับหันไปมองด้านนั้นครับ เดินหน้า4 ก้าวลูก ก้าวยาวดีมากลูก
อืม
เอามือปิดตาไว้ก่อนลูก
แม่ เกือบชนจอ
พี่ๆทีมงานครับขอความฝันให้น้องริศาจาก King Power ครับ ริศาลูกหันมามองได้แล้วครับ นี่คือรองเท้าสำหรับเล่นบาสเกตบอลลูกนี่ครับ
โอ
อุ้ย้รุ่นไมเคิลจอร์แดน
จอแดน
ใช่ไหมลูก ใช่ที่หนูอยากได้ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอ้โห
นอกจากรองเท้าบาสเกตบอลแล้วผู้ใหญ่ King Power มีทุนการศึกษามอบให้ลูกด้วยเพื่อใช้ไปซื้อเสื้อผ้าอุปกรณ์ในการฝึกซ้อมเล่นบาสนะลูกรวมวันนี้มอบให้ลูกจาก King Power 20,000 บาทจาก King Power ครับ ริศาลูกและตรงนี้มีสิ่งสำคัญมากที่ ซูเปอร์เทนตั้งใจทำขึ้นลูก นี่คือเหรียญของซูเปอร์เทนลูก
ดูตาเขาสิ
เราทำให้เพื่อมอบให้กับเด็กคนหนึ่งซึ่งรักในกีฬาบาสเกตบอลเราเชื่อว่าเขาจะเป็นกำลังสำคัญของวงการบาสเกตบอลในอนาคตและแม้ว่าวันหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้เล่นบาสเราก็เชื่อว่าเขาจะมีความสุขกับทุกสิ่งที่เขาทำแล้วก็สนุกกับโจทย์ยากๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตและหนูจะก้าวข้ามมันได้ด้วยความภูมิใจเหมือนที่หนูก้าวข้ามโจทย์ยากๆซูเปอร์เทนนะลูกเหรียญนี้มอบให้กับเด็กหญิงที่มีชื่อว่าปวริศาบุญช่วงลูกเป็นของลูกครับ
โอ้ ยิ้มภูมิใจดูสิ
ริศาลูก
น่ารัก
วันนี้หนูรู้สึกยังไงกับตัวเองคะ
รู้สึกดีใจค่ะ
อยากบอกความดีใจความภูมิใจของหนูกับใครที่สุดลูกหนูอยากพูดกับใคร
กับแม่ค่ะ
กับแม่ลูก ริศาลูกถ้าคุณแม่อยู่ที่กล้องตัวนี้หนูอยากจะบอกอะไรกับคุณแม่เชิญได้เลยลูก
แม่คะหนูทำได้แล้วนะคะ
โอ้ <laughs> เก่งที่สุดในโลกเลย
โตขึ้นหนูอยากเป็นนักบาสนะคะ
<laughs>
หนูรักแม่ที่สุดเลย
ท่านผู้การครับอัจฉริยะพันจิ๋ววงการบาสเกตบอลของเรานะครับน้องริศาครับขอบคุณที่มารายการนะลูกนะขอบคุณมากลูกขอบคุณมากขอบคุณไหว
สวัสดีค่ะ
คุณแม่สอนไม่ดีเลย
นะลูก ขอบคุณครับ
ซูเปอร์10 อัจฉริยะพันจิ๋วทุกวันเสาร์ 16:45 น.
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ